พระเจ้าไม่ได้ทรงจำเป็นต้องอธิบายทุกสิ่งแก่เรา
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ความเชื่อนำมาซึ่งความเข้าใจ ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สาม โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาล ด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น อ่านเพิ่มเติม ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม
ในยุคมืด ศาสนจักรเรียกร้องการยอมรับคำสั่งและความเชื่อโดยไม่ต้องมีเหตุผลและคำอธิบายจากผู้เชื่อ ผู้นำศาสนาถูกต้องเสมอและไม่มีวันผิดพลาด สิ่งนี้นำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายทั้งในและนอกคริสตจักร วิทยาศาสตร์ถูกดูแคลน และนักวิทยาศาสตร์มากมายถูกจับมาลงโทษ หลังจากนั้นจึงเกิดยุคปฏิรูป ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ และยุคแห่งปัญญา มีการค้นพบว่าโลกกลมไม่ใช่แบน หลายสิ่งที่ศาสนจักรบอกว่าเป็นภัยพิบัติที่มาจากพระเจ้า กลับถูกพบว่าเป็นเหมือนผลจากไวรัสและไม่ถูกต้องต่อสุขลักษณะในการดำเนินชีวิต หลายกฎเกณฑ์ที่ถือบังคับว่าพระเจ้าทรงกำหนด กลับถูกพบว่าเป็นเพียงข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ เพราะเหตุจากความไม่รู้ สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ความคิดของคนจำนวนมากได้เปลี่ยนไป จากที่ไม่เคยตั้งคำถามและมีความเชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตาในศาสนา ไปสู่ยุคของการใช้เหตุผล เมื่อเขาคิดว่าความเชื่อนั้นไร้ค่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้คนมากมายหลุดพ้นจากการได้รับความเข้าใจแบบผิดๆ จากการนับถือศาสนาที่ผิดๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ทำให้คนสมัยใหม่นั้นละจากความเชื่อพื้นฐานไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่อในพระองค์ ไม่ใช่ในมนุษย์แบบในยุคมืด ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนั้นได้กล่าวถึงสิ่งที่สามารถทำความเข้าใจได้ด้วยความเชื่อเท่านั้น พระเจ้าไม่ได้ทรงจำเป็นต้องอธิบายทุกสิ่งให้แก่เรา เพราะแม้พระเจ้าอธิบาย พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำความเข้าใจพระองค์หรือวิธีของพระองค์ได้ครบถ้วนทั้งหมด เราจึงต้องมีความเชื่อในพระองค์ ในยุคของเทคโนโลยี คุณต้องมีความเชื่อที่มากกว่าอดีต ไม่ใช่ความเชื่องมงายที่จะนำไปสู่เรื่องไสยศาสตร์ แต่ความเชื่อที่มีความรู้ ซึ่งผ่านการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า และอยู่บนพื้นฐานประสบการณ์ของคุณกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความเชื่อไม่ใช่การไร้เหตุผล แต่เป็นการยอมรับเรื่องของฝ่ายวิญญาณนั้นมีจริง และไม่สามารถทดสอบได้ในหลอดทดลอง
เราต้องมีความเชื่อในพระเจ้า เพราะเราไม่สามารถเข้าใจพระองค์หรือวิถีของพระองค์ได้ครบถ้วนทั้งหมด
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกถ่อมใจ ไว้วางใจ เชื่อฟังในพระองค์เสมอ แม้ว่าลูกจะไม่เข้าใจในเหตุผล หรือวิธีการของพระองค์ แต่ลูกเชื่อในความรักและพระเมตตาคุณของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน